สยามเตรียมกองทัพใหญ่ในปีฉลู พ.ศ. 2336 ตั้งเป้ายกทัพขึ้นตีหัวเมืองมอญจนถึงเมืองร่างกุง หากรวมกำลังมอญอาจรุกถึงอมรบุระได้ สยามจัดกำลังรวม 50,000 นายทั้งบกและเรือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก บัญชาการทัพบก กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถบัญชาการทัพเรือ เรือรบถูกต่อทั้งกลางวันและกลางคืน จุดนัดหมายคือเมืองทวายหลังสิ้นฤดูฝน สยามหวังว่ามอญจะร่วมกำลังเหมือนครั้งสมเด็จพระนเรศวร พวกพระยามอญจำนวนมากพำนักในสยาม และยังมีเครือข่ายในมอญ การสื่อสารระหว่างมอญยังคงดำเนินอยู่ลับๆ สยามคาดว่ามอญจะลุกขึ้นสนับสนุนเหมือนในตำนานศึกเดิม หากมอญมีกำลังมาก การตีขึ้นถึงอมรบุระอาจเป็นไปได้ สยามเตรียมกำลังบกยกไปก่อน โดยเจ้าพระยารัตนาพิพิธและมหาเสนา ฝั่งทัพเรือ กรมพระราชวังบวรลงประทับที่เมืองชุมพร เมืองชายฝั่งถูกเกณฑ์คนและเรือร่วมสงครามครั้งนี้ ระหว่างสยามเตรียมทัพ พม่าก็เตรียมตอบโต้เช่นกัน พระมหาอุปราชาตั้งกองทัพใหญ่ที่เมืองร่างกุ้ง พม่าจัดทัพบกทัพเรือรวม 50,000 นายเช่นเดียวกับสยาม สองมหาอำนาจกำลังก้าวเข้าสู่การปะทะครั้งยิ่งใหญ่